นี่โอเคสวัสดีค่ะน้องอิงฟ้าแม่ว่าสวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับนี่ตอนนี้เราก็มาถึงละ
โสธรวรารามวรวิหาร
โอเคตอนนี้ก็จะมี ดอกไม้ใช่ปะ มีดอกไม้นี่คนละกรรมส่วนตัวนี้เราสามารถบูชาได้ที่ โรงจอดรถของวัดใช่ปะตัวนี้จะเป็นดอกไม้ของวัด
ใช่ อันนี้เป็นด้านหน้าวัดนะคะ ส่วนตรงข้ามก็จะเป็นอาคารจอดรถของทางวัดนะคะ
นี่ ถ้าเข้ามาก็คือที่จอดรถมันจะเยอะมากถ้าเกิดว่าอยากจอดฟรีก็คือขี่เข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาจอดของวัดก็ได้เพราะว่า จะมีคนเข้าคนออกตลอดเราสามารถเข้าไปจอดได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปจอดข้างนอกนะเพราะจะเดินไกลโอเคเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันตอนนี้อิงฟ้าได้ดอกไม้กำเบลเลอร์เลยไปเอาให้เพื่อนๆดูสิลูก โอ้ยังสวยอ่ะ20 บาท นี่เป็นบริเวณภายในวัดแล้วนะเป็นวัดที่ใหญ่มากสำหรับ ของจังหวัดนี้เลยนะ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆนะครับคนก็จะเยอะมากนะครับนักท่องเที่ยวเยอะมากเยอะจริงๆสำหรับวันนี้เป็นวัดที่ใหญ่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเรารอกันก่อนรอแม่อ้อยกับอิงฟ้าตรงนี้ก็จะเป็นที่ถ่ายรูปนะนักท่องเที่ยวเขาก็มาถ่ายรูปกันบริเวณนี้ซึ่งบริเวณทางเข้าก็มีหลายประตูนะ เดี๋ยวเราเข้าไปตรง โน้ทางเข้าอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม เดี๋ยวเราเดินเข้าไปกันว่าข้างในมีอะไรบ้างแต่วัดใหญ่มาก โอ้ยอิงฟ้าไม่รอใครเขาเลยอ่ะ ตรงข้างหลังวัดจะเป็นแม่น้ำใช่ไหม นี่คือลานกว้างข้างหน้านะ สำหรับที่นั่งก็เยอะมากนะครับนั่งพักเนาะ ก็จะมีการก่อสร้างด้วย เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไร ไปฟ้าเร็วมาฝั่งนี้ลูก คนก็จะเยอะนิดนึงเราก็เดินหลบเอา ไป ตึ๊ดแม่ต้องไปฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ คนเยอะจริงๆวันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วยนะครับเป็นวันอาทิตย์เนาะ ทางเข้าตรงนี้ทางเดียวเท่านั้น ตรงนี้ตรงนี้ ตอนนี้เราเข้ามาแล้ว ก็จะมีจุดคัดกรองนะครับเพราะว่าคนมันเยอะเนาะ ตอนนี้เราเดินเข้ามาข้างในกันละ ก็ต้องต่อแถวเข้ามาเรื่อยๆนะเพราะคนมันเยอะ มี
เชิญค่ะ เชิญค่ะ ทีละคนนะคะ ทีละคน น้องไปยืนตามรอย
นี่เราเข้ามาข้างในแล้วผ่านจุดคัดกรองมาแล้ว ถอดรองเท้าใช่ไหม ร้อนด้วยสิ ต้องถอดรองเท้านะ นี่เดี๋ยวเราถอดรองเท้าก่อนนะครับก็จะต้องถอดรองเท้าเข้าไปข้างในเนาะก็ต้องเดินเท้าเปล่าเข้าไปนะครับ อ๋อ ไฮไลท์ไฮไลท์ นี่คือบริเวณภายในวัดนะ ตรงนี้คือ ตรงนู้นนะแม่เราไม่ต้องบูชาแล้วเนี่ยเราบูชามาแล้ว คุณฟ้าไปทางนู้นเลยลูก คือเรามีดอกไม้มาแล้วแต่ก็สามารถที่จะบูชาตรงนี้ได้ แต่ทีนี้คือเราบูชามาแล้วตั้งแต่อยู่ที่โรงจอดรถเราก็เข้าไปได้เลย ไม่เข้าฝั่งไหนร้อนร้อนร้อนนี่แหละ ตรงนี้คือบริเวณภายในโบสถ์ที่เดินเข้ามานะครับส่วนตรงที่องค์หลวงพ่อโสธรอยู่เมื่อกี้ก็คือเราเข้าถ่ายไม่ได้ ทางวัดไม่ให้ถ่ายวิดีโอเนาะเพราะว่ากำลังบูรณะอยู่ มาน้องฟ้ามาเร็วเราเดินออกไปข้างนอก นี่คือเราเดินออกมานอกโบสถ์ละ ตรงนี้ก็จะเป็นลานข้างนอกตรงนี้ติดแม่น้ำใช่ไหม ตรงนี้ข้างหน้าเหรอแล้วข้างหลังก็อยู่นู่น ไปเราต้องมาใส่รองเท้าก่อน เพราะว่าเมื่อก่อนก็คือตรงนี้เขาทำใหม่ใช่ไหมอ่ะ ตรงนี้เขาทำใหม่ แล้วก็ องค์หลวงพ่อโสธรก็อยู่ตรงนั้นใช่ปะ นี่คือข้างในแต่ตอนนี้เขาบูรณะไว้บูรณะแล้วทีนี้เขาไม่ได้ถ่ายวิดีโอนี่แหละที่ผู้คนกราบไหว้นะครับตรงนี้เนาะ ข้างในบริเวณข้างในเราดูข้างนอกกัน นี่คือข้างนอกเนาะเมื่อกี้เราเข้าไปกราบไหว้หลวงพ่อโสธรมาแล้ว นี่ ตรงนี้ก็คือห้ามเนาะ เข้าไปในบริเวณไหว้หลวงพ่อกราบไหว้หลวงพ่อก็ต้องถอดหมวกนะครับเสื้อสายเดี่ยวแล้วก็พวกเกงขาสั้นเนาะทางวัดก็ไม่ให้เข้า แต่เราเดินดูรอบๆกันแต่วัดใหญ่มากนะครับสำหรับวัดนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรอีก ตรงนี้มีอะไรเราเดินไปดู คนก็มาเรื่อยๆนะครับนักท่องเที่ยวเยอะมากวันนี้ แต่ที่วัดกว้างมาก ตอนนี้เดินมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็ที่เราเข้าไปเมื่อกี้เนาะนี่ที่หลวงพ่ออยู่องค์หลวงพ่ออยู่ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเนาะ นี่เป็นต้นไม้แล้วก็มีที่นั่ง ตรงนี้ก็จะติดแม่น้ำแม่น้ำบางปะกงปะ นี่ตรงนี้ก็จะติดกับแม่น้ำบางปะกงนี่คือบริเวณภายในวัดเนาะแต่ใหญ่จริงๆเดินไม่ทั่วหรอก ถ้าเราจะเดินกินเราต้องมาแต่เช้า ถึงจะกราบไหว้ได้ครบทุกจุด เดี๋ยวเรามาดู แม่น้ำบางปะกงกัน ซึ่งเมื่อก่อนพ่อช้างกับแม่อ้อยก็เคยมานะแต่เมื่อก่อนมานานแล้ว10 กว่าปีที่แล้วโอ้โหเปลี่ยนไปเยอะมาก คือตอนนี้เราเดินก็งงๆเหมือนกันว่าตรงไหนอยู่ตรงไหนบ้างเนาะโอเค ตอนนี้คือเรามาตรงนี้ละเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามีอะไร นี่ก็คือบริเวณภายในวัดเนาะใครจะมาก็ต้องเดินพักหนึ่งนะครับเพราะวัดใหญ่ตรงนี้ก็ได้ติดแม่น้ำบางปะกงไปดูกัน แต่เย็นดีเนาะเขาทำศาลาให้ เมื่อก่อนไม่มี เมื่อก่อนก็10 ปีที่แล้วแล้วนะที่เราเคยมากัน ตั้งแต่อิงฟ้ายังไม่เกิดเลยนะ นี่แม่น้ำบางปะกง อู้ นี่คือบริเวณภายในวัดนะครับ นี่อิงฟ้าแล้วอิงฟ้าเหนื่อยเจอวัดนี้เข้าไปวัดใหญ่ ใหญ่จริงๆ นู่นมีเรือด้วย อะไรนะ โอ้ยแดดอะไรแค่นี้ โอเคสำหรับตัวนี้ก็เป็นแม่น้ำบางปะกงใช่ไหมโอเคสำหรับที่นี้นะครับวัด โสธรวรารามวรวิหารใช่ไหมโอเคสำหรับคลิปนี้
วัดหลวงพ่อโสธร
วรารามวรวิหาร ใช่ไหมโอเคสำหรับคลิปนี้น้องฟ้ากับ พ่อช้างกับแม่อ้อยก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับใครมาเนาะที่จอดรถนะครับสามารถมาจอดที่หลังวัดได้
แนะนำนะคะว่าถ้าเกิดว่าจะมาเที่ยววัดฉะเชิงเทราอ่ะให้เอาวัดโสธรเนี่ยเป็นวัดแรกเลยจริงๆ
ต้องมาแต่เช้า
ต้องมาแต่เช้าเพราะว่ามันคนมันเยอะแล้วก็ร้อนมาก วัดใหญ่มาก วันนี้คลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ